สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ยแตงโมเนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 10 ธันวา 2567 เนาะ พื้นที่บริเวณที่ปลูกแตงโมของเราเนาะก็ขึ้นอยู่ที่ตำบลสะแกซำ บ้านหินโคนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เรามาใส่ปุ๋ย หลังจากที่เราตัดยอดไปเมื่อวานนะครับ นี่นะครับที่เราตัดยอดเนาะ นี่นะครับรอยที่เราตัดยอดไปเมื่อวานเนาะนี่ เห็นไหมครับ ตัดยอดไปเมื่อวานนะครับ ตัดแต่เช้ามืดเนาะเมื่อวาน วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยเห็นไหมครับนี่ ปุ๋ยที่เราใส่เนาะเราใส่สูตร อันนี้เลยเนาะใส่ปุ๋ยหวานไปเลยเนาะบำรุงลูกไปเลย เพราะว่าเราไม่ต้องมาเดินใส่ตามที่หลังเนาะเราใส่หวานข้างๆอย่างนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ หว่านบริเวณจนถึงตรงนี้เลยเนาะเวลานั้นเราไถขึ้นปุ๋ยเขาก็อยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเนาะบริเวณนี้เวลานั้นรากเขาเดินมาถึงเขาก็จะได้กินนะครับ เวลารากเขามาเดินถึงนี้เขาจะได้กินปุ๋ย นะครับ ปุ๋ยสูตรที่เราใช้เนาะ ก็จะใช้สูตรนี้เนาะ เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตาเรือใบเนาะ14 14 21เนาะ13 13 21ไม่มีเราก็เอา14 14 21เนาะ ไปก็ไอ้ก็มันก็เหมือนกันกับ13 13 21นะครับ เป็นปุ๋ยที่บำรุงลูกนะครับ ทำให้ลูกโตเร็วนะครับ เม็ดออกสีฟ้านะครับเห็นไหมครับแตงโมตัดยอดแค่เมื่อวานเองครับเห็นไหมครับยอดเขาจะยืดตัวขึ้นได้เร็วนะครับ เห็นไหมครับ แตงโมของเรานี่ก็ได้ประมาณ20กว่าวันเนาะมัน21 22วันเนาะก็กะเอาเนาะเราก็กะประมาณนั้นแหละ21 22วันนะครับ ตั้งแต่เรานับตั้งแต่เพาะต้นกล้าเลยเนาะ นับตั้งแต่วันเพาะเลยจนมาถึงวันนี้ก็ประมาณ21 22วัน นะครับ ช่วงนี้ก็เพื่อนๆก็ รอดูตามผลงานของเราด้วยนะครับ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะ เพราะเราอยู่แต่ทุ่งนาเนาะ เราอยู่แต่ทุ่งนาเราก็ไม่ค่อยได้เข้าบ้านนะครับ เราไม่ค่อยได้ลง วันนี้เราก็จะ ลงให้เพื่อนๆได้ ดูนะว่าเราใส่ปุ๋ยยังไงหว่านยังไงเนาะอันนี้เรายกร่องขึ้นปกติเนาะ นี่ที่เรายกร่องตอนที่เราปลูกเนาะ หลังจากนั้นเราพอเราหว่านปุ๋ยเสร็จเนาะเราก็จะไถขึ้นร่อง เนาะวันนี้เราจะไถขึ้นเนาะ ต้องรีบไถเพราะว่าถ้าเราไถช้า นะครับต้นแตงของเขาก็จะ เดินมาถึงบริเวณตรงที่เราจะไถเดี๋ยว ขี้ไถเขาจะ เวลาเราไถปุ๊บขี้ไถเขาก็จะทับเอายอดมันเอาใบมันเนาะเราก็ต้องรีบไถก่อนที่ต้นแตงเขาจะเดิน ดูครับคุณผู้หญิงเขา คุณนายเอาพูดเรียกว่าคุณนายนะครับเขาหว่านปุ๋ย ก็เป็นไฟหวานจะหว่านอย่างเดียวเลยไม่ได้ ดู อะไรเลยเนาะ ไม่ดูฟ้าดูฝนนะครับ ขอให้หว่านอย่างเดียวให้หว่านใส่แบบไม่กลัวต้นแตงเหี่ยวไม่กลัวต้นแตง ตายก็ว่าตายช่างมันว่างั้นแล้วก็ว่าไป ช่างมัน ตายคือตายเป็นคือเป็นเนาะ เอาที่ตายเราไปเราก็เสียหายมาแล้วเราก็ ยิ้มไปแล้วอะไรก็แตงฝั่งทั้งนู้นเนาะ มันตายไปเกือบจะหมดแล้วเนาะเราก็ยิ้มไปแล้วแหละ ทำใจแล้วเพราะว่ามันธรรมดาเนาะการทำเกษตรการทำอะไรก็ต้องมี ล้มเหลวและสำเร็จเนาะถึงจะเซียนแค่ไหนก็เจอนะครับ ถึงเราจะเก่งแค่ไหนก็เจอปัญหานะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาใหม่ของเราเนาะเราก็ตามแก้เนาะไอ้โรคเขียวๆเนาะ แต่แปลงนี้ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เห็นมีนะปีนี้ก็เป็นอากาศเราก็ไม่รู้เป็นเพราะอากาศหรือเป็นเพราะอะไรขนาดแปลงใหม่ของเราก็มีบ้างนะครับเป็นห่างๆเนาะเป็นห่างๆต้นไหน เห็นอยู่ประมาณสัก แปลงนี้นะเห็นอยู่ประมาณแปลงรุ่นที่2ที่3ของเราเนาะเห็นอยู่ประมาณสัก5 6 7ต้นแล้วแหละนะครับแต่แตงเริ่มติดลูกเล็กแล้วนะครับ อันนี้มา วันนี้เรามาตัดยอดแตงโมรุ่นที่4แล้วตัดยอดแตงโมรุ่นที่4แล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแตงโม นะครับ เรากะเอานะครับกะเอาพอประมาณเนาะกะหว่านเมื่อละหว่านข้าวนะครับหว่านข้าวยังไงแล้วก็หว่านแตงโมอย่างนั้นเนาะดูจากความถี่ของเม็ดก็ได้เนาะแล้วหว่านประมาณเท่าไหร่ดูนะครับดู นี่นะครับประมาณนี้เนาะ เห็นไหม นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ ระยะห่างของหว่านปุ๋ย ก็จะมีนี่ตรงร่องตรงนี้เนาะ ร่องของเขา แล้วก็เราก็จะหว่านจากตรงนี้มานี่มานี่มานี่จนมาถึงจุดตรงประมาณบริเวณนี้เนาะ ออกจากต้นประมาณ 50-60 เซนเนาะหว่านออกจากต้นมา 50-60 เซนหว่านในทั่วเลยเวลานั้นเราไถนะครับเวลาไถปุ๋ยมันก็จะมาอยู่กองมันก็จะอยู่บริเวณนี้เวลาต้นแตงเขาจะเดินกินหมดเนาะ ถึงต้นแตง สังเกตดูง่ายๆนะต้นแตงเวลา รากเขาจะเดินไกลมากเลยนะครับ เครือมันอะเวลาเครือมันยาวขนาดไหนที่เขาพูดกันว่าเนาะเครือมันยาวขนาดไหนรากแตงก็จะกินขนาดนั้น อาหารประมาณนั้นเนาะ แล้วก็แต่ก็จริงอย่างที่เขาว่าเนาะสังเกตที่เรารดน้ำชุ่มๆตรงไหนมันชุ่มๆตามที่ร่องอย่างนี้น่ะ เวลา รากแตงเดินมาก็เห็นขาวๆฝอยเต็มเลยนะครับมันหาอาหารเนาะ มันหาอาหารไกลมากแตงเราหว่านตรงนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขากินเองเวลา รากเขาเดินมาเขาจะได้อาหารของเขาเองแล้วก็จะทำให้เร่งให้แตงโตเราโตตอนนั้นแหละโตเอาโตเอาเนาะแล้วเราก็ให้ ปุ๋ยไปทางน้ำด้วยก็ได้เนาะ ให้ไปแบบเบาๆไม่ต้องให้เยอะให้เบาๆเพราะว่าเราหว่านปุ๋ยไปบริเวณขอบร่องไปทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ให้ทางน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าทางน้ำมันก็จะกินได้เร็วนะครับ แต่ที่กินได้นานกว่าจะเดินถึงปุ๋ยพวกนี้ ต้นแตงก็จะเดินกินได้นานหน่อยเนาะ เราไปต้องให้เยอะมากนะครับ ให้พอประมาณนะครับ เวลาให้ตามสายน้ำหยดเนาะ ปล่อยมากับน้ำเนาะ เราก็ให้พอประมาณเนาะ แตงเราก็มีงามมั่งไม่งามมั่งเนาะ เห็นไหมครับ แตงโมรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ รุ่นนี้รุ่นที่ 4 ถือว่างามโอเคได้เนาะ รุ่นที่ 3 ก็งามแล้ว ติดลูกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเด็ดลูกทิ้งอีกประมาณวันสองวัน แล้วเราจะถ่ายวิดีโอนะครับ คลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าเราจะเก็บลูกยังไง เก็บแบบไหนนะครับ เพราะว่าแตงโมเยอะต้องเร่งเก็บ แล้วว่าเร่งเก็บลูก เก็บลูกแตงเสร็จปุ๊บ เราก็จะเก็บรุ่นแรกของเราเนาะ แตงโมรุ่นแรกของเราก็ใกล้ถึงเวลาเก็บแล้ว น่าจะประมาณอีก 3-4 วันเนาะ ประมาณ 3-4 วัน เพื่อนๆก็รอติดตามด้วยนะครับ เก็บลูกของเรา แต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะ รุ่นที่ 1 อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าแตงเขาก็เหลือไม่เยอะเนาะ เพราะว่าเขาเหี่ยวเขียวไปหมดแล้ว ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็รอติดตามรุ่นที่ 3 และก็รุ่นที่ 4 ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานการปลูกแตงโมของไร่เราด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ สวัสดีครับ